เออ สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย จากอีดอกทองเทาๆนะ จะมา ตอบคำถามเอตอบคำถามหรือว่าอะไร จะมา จะมาแก้ต่างให้ตัวเอง ที่เอ เมื่อสามวันก่อนที่หนิง หนิงดีเค มาด่าฉันว่าดอกทอง อีดอกทองทางเทาคาบข่าว เออ มึง มึงมีสิทธิ์อะไรมาเรียกคนว่ากูว่าอีดอกทอง หึกูถามมึงหน่อยอีสัตว์ อีเหี้ย อีควาย อีขยะ อีชาติชั่ว กูไปทำอะไรให้มึง เออ กูคาบข่าว มึงก็รู้ทั้งรู้ว่ากูไปไปหาเอคุณโอมา พวกกูไปเจอกันแล้ว แล้วใครใช้ให้มึงเอาคลิปมา มา มาเอหยอดหลังบ้านให้กู กูขอมึงเหรอ กูขอข้อมูลคุณโอจากมึงเหรอ ไม่ใช่ แล้วสิ่งที่มึงพูดน่ะ กูไม่ได้รู้ เรื่องหาโหงอะไรของพวกมึง กูไม่ได้รู้จากปากคุณโอนะ เรื่องแรกเอที่กูรู้น่ะ กูรู้จากปากมึงคนแรกเลยนะ ไม่มีใครมาบอกกูนะ มึงไม่มีสิทธิ์มาด่าคนอื่น กลางด่าคนอื่นไปทั่ว อีเหี้ย อีสัตว์ เป็นไง โดนคนอื่นด่า มึงกลางมากเลย กูไปขอมึงแดกเหรอ กูไปหลังบ้านมึงเหรอ กูไปหลังบ้านมึงขอข้อมูลเหรอ เออ มึงมา มึงมา มึงมาใส่ร้าย มึงมา มึงมาใส่ร้ายว่ากู เออให้ข้อมูลเออฮองเฮาเรื่องไอ้คดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน กลัวเอว่ามึงจะยัดคดีหนึ่งหนึ่งสองให้เขา กูไม่เคยพูด กูไม่เคยพูด มึงต้องไปถาม อีโรสหรือว่าถามใครกูก็ไม่รู้ มันเห่าเห่าหอนด่าเขาอยู่นั่นน่ะ มันก็เป็นไปได้ที่เขาจะหลอน เออ อีรถไม่ใช่เหรอที่เอยัดคดีหนึ่งหนึ่งสองให้มึงอะ แล้วกูไปทำอะไรให้มึง มึงมาด่ากูอีดอกทองเนี่ย กูไปแอบเย็ดผัวมึงเหรอ กูถามหน่อย อีเหี้ย อีสัตว์ กลาง นั่งเห่าหน้าเอคอมแล้วก็แหกปากด่าคน กูไม่ได้ไปบูลลี่ลูกมึงนะ กูไม่ได้ไปรู้เรื่องหาโหงอะไรข้างหลังของมึงนะ แล้วมึงมาเล่าให้กูฟังล่ะ กูต้องเชื่อมึงทุกคำเหรอ กูต้องรู้จากมึงทุกคำ เพราะกูไปเจอเขามาเขาไม่เคยเล่าอะไรให้กูฟัง อีสันดาน หัดมีสติมั่ง กูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกมึง กูต้องถามมึงว่ามึงบอกกูทำไม มึงมาบอกกูทำไม กูต้องถามมึง อีเหี้ย ไม่ใช่ว่ามีแต่มึงที่ด่าคนอื่นได้ เป็นยังไงเขาด่ามึงกลับอ่ะกูรู้ไม่ระคายแก่นแตดมึงหรอก คำนี้นะกูเออ กูฟังจนชินแล้วใครด่ามึงก็ไม่ระคายแก่นแตดมึงหรอกไม่มีใครด่าสู้มึงสักคน สันดาน อีชั่ว มึงต้องตอบกูมึงมาบอกกูทำไม มึงรู้ทั้งรู้ว่ากูไปเจอกันมาแล้วแล้วกูก็บอกมึงแล้ว กูบอกมึงว่าเขาน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้กูบอกมึง แล้วกูก็บอกว่ากูไปเจอเขาทำไม มึงก็น่าจะรู้ มึงมาบอกกูทำไมมึงมาวางคลิปทำไม ทีแรกกูไม่ได้คิดจะบอกเขา เออกูปล่อยผ่านทีแรกกูว่าจะคุยเออกูไม่คุยกูว่าจะโทรหามึงแต่กูไม่โทรกูว่ามันจะยาวกูก็เงียบไป แล้วน้องมันก็กดออกไปแล้วน้องมันกดออกไปแล้วเออ ทำไมกูถึงบอกกันเหรอกูฟังคลิปมึงคุยกับอีกิไง มึงคุยกับอีกิแล้วมึง สำหรับกูอ่ะมึงโอเค มึงมึงคิดแบบนั้นแต่กูไม่คิดแบบนั้นไงแล้วกูมีสิทธิ์คิดแบบกูในมีสิทธิ์คิดในแง่คิดของกูกูต้องเชื่อมึงทุกอย่างเหรอมึงมาพูดกูต้องเชื่อมึงเหรอ กูไปเจอเขามาเขาไม่ได้เคยพูดอะไรให้กูฟังมึงเข้าใจไหม มึงจะไปโบลี่โหหาหงหาเหวอะไรก็ช่างสิ่งที่กูเห็นน่ะคือเขาเป็นคนให้มึงเขาเป็นคนเสียสละทุกอย่างเขาช่วยมึงตลอด เฮ้ย อีเหี้ย แล้วมาบอกว่าเออ ทั้งมึงไว้ใจกูมึงไว้ใจกูทำไม กูไม่ได้อยู่ในกลุ่มมึงนะกูอยู่หน้าซีบอกนะ กูเป็นคนฟังนะ กูไม่เคยไปเออกูไปอยู่ในกลุ่มมึงแล้วกูไปนั่งซุบซิบนินทาหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยมึงถึงมีสิทธิ์จะมาด่ากูว่าอีดอกทอง อีสัตว์มึงแยกแยะ มึงกลางอีเหี้ย กลางหาพ่อมึงเหรอมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรใครได้ ขนาดนี้อีขอทานออนไลน์ กูไม่ได้เหยียดนะกูไม่คิดว่าจะเหยียดไม่ ไม่คิดจะเหยียด หนึ่งในนั้นที่ให้มึงแดกกูก็เคยส่งให้มึงแดกมาเร็วๆนี้กับพี่ลี่ อีสันดาน เออ บอกว่าไอ้ไว้ใจให้ แปลเอกสงค์เอกสารให้ลูก เออแล้วไงมึงไว้ใจกูให้แปลเอกสงค์เอกสารให้ลูกกูเอาเอกสารมึงไปให้คนอื่นอ่านเหรอ กูแปลให้แล้วก็จบ แปลให้แล้วก็จบกูต้องขอบคุณมึงเหรออีสัตว์พ่อแม่กูสอนมามึงต้องขอบคุณกูมึงต้องขอบคุณกูอีเหน่งบ่แม่นว่าด่ากูอีดอกทองอีเหี้ย จำใส่กับบานมึงไว้ อีซัว ด่าเป็นแต่มึงดิมีปากแต่มึงผู้เดียวเหรอ มึงจำใส่กับหมองแกนแตกมึงไว้อีสัตว์ กูไปแอบสีกับผัวมึงคอยมาด่ากูดอกทอง เออ เออ แล้วกูจะบอกมึงเด้อว่าเป็นหยังกูคือ คลิปให้เอแคป แคปให้โอแล้วคลิปน่ะกูบ่เป็นคนโหลดส่งให้น้องเขาเขาบ่ได้มาจากหม่องอื่นอีสัตว์ กูบ่ได้ส่ง เออ น้องเขาบ่ได้มาจากหม่องอื่น แค่มันเอาไปโหลดใส่กันร่วมกันซื่อๆแล้วถึงเขาจะโหลดมึงก็ยังให้เขาหูอยู่แล้วบ่แม่นบ่ กูไปบอกเขามึงแทนที่สิขอบใจอีสัตว์มึงต้องขอบใจกูอีเหี้ย มึงก็สร้างเขาอยู่แล้วว่าแม่นบ่มึงอย่ามาตอแหลมือนี่มือในมึงมึงเว้าหลังบ้านแบบมึงบอกว่ามึงบ่โอเคกับเขาเออพอตีหนึ่งตีสองน้องมันไอ้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำมัน เขากระโดดเข้าไปโฟนเขากับมึงกูก็เลยไปเหลือโตนศาสตร์น้องมันเพราะว่ามันบ่รู้ว่ามึงบ่โอเคกับมัน แล้วกูฟังคลิปที่มึงเว้ากับอีกิน่ะ สำหรับกูมันบ่โอเคเพราะว่ากูเห็นน้องเขาในอีก ภาพลักษณ์นึง กูก็เลยบอกน้องเขาว่าออกมาอย่าเข้าไปเขาบ่โอเคกับเธอ เขาบ่ได้คิดดีกับเธอกูบอกน้องแค่นี้ แล้วที่กูแคปน่ะ แต่ที่กูแคปให้น่ะ มึงกับเขาน่ะคบกันมา จากปีสี่ปีห้าปีอยู่ในวงในวงในหีแตกอย่างของพวกมึง ซื้อของโอนของให้กันกินให้กระโปรงกระเป๋ากัน กูต้องแคปถ้าน้องกูไปบอกน้องแล้วน้องมันบ่เชื่อกูกูก็มาล่ะ แล้วกูต้องติดงานติดต่องานกับน้องกูต้องมาเออกูชอบเวลามึงด่าอีเพ่นกูชอบ กูชอบชอบมากๆเลย เออกูก็ฟังเออกูไม่นะเออก็ฟังเป็นเออกูก็บ่ได้มีอิหยังกับมึงเลย บ่ได้เคยมีอิหยังกับมึงเลย อีเหี้ย ด่าคนมันมันซักจะปากพล่อยๆปากหมาหมาด่าไปทั่วไปทีบ อีขี้คอก อีสัตว์ อีดอกทองดอกทองนะมึงว่ามันกู เออ อีเหี้ย ไผสิไปบูลงบูลี่ลูกมึงกูบ่รู้นำกูบ่เคยรู้มานำ กูบ่รู้อีหยังมาแล้วมึงมึงบ่มีสิทธิ์มาด่ากู มึงเข้าใจบ่มึงบ่มีสิทธิ์มาด่ากูเลยอีเหี้ย อีขยะอีสัตว์ กูสิด่ามึงแค่นี้ล่ะด่าแค่คลิปนี้คลิปเดียว บ่มีเวลามาไอ้นั่นดอกบ่มีเวลามาเฮ็ดโคงเฮ็ดคลิปโต้ตอบมึงดอกมึงสิเฮ็ดอีหยังมึงสิขุดคุยประวงประวัติกูมึงก็ขุดไปเลยมึงสิเฮ็ดจังได๋มึงก็เฮ็ดแล้วมึงสิเหมา เอฟ ซี เหมาเครื่องบินให้ เอฟ ซี มึงทั่วโลกมา เออมาเฮ็ดหยังกูมึงก็มากลางล่ะ เอฟ ซี รวยๆมึงน่ะ มาเลย ในสวีเดนเนี่ยมึงก็ส่งมาได้ไปขุดคุยเลยงานถนัดของมึงอยู่แล้วขุดคุยประวัติคนอีสัตว์ เอาต่ออีกจักหน่อย สันดานแบบมึงแถวบ้านกูเอิ้นคนเห็นแก่ได้มึงเข้าใจบ่อีหนิง เห็นแต่แก่ได้ พอบ่ได้ดังใจเจ้าของก็ด่ากะด่ากาดด่าไปทั่วไปทีด่าคนไปบ่เลือกหน้าบ่เลือกอีหยัง อีสันดาน เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นไผ มึงคิดว่ามึงเป็นผู้ใด มึงคิดว่ามึงเป็นลูกมึงกับมึงเป็นไผ กูว่ามันองครักษ์พิทักษ์แก่นแตดลูกมึงกับมึงนะ พ่อกูสิได้มาผิดนั่น แล้วกูก็บ่ได้รู้อีหยังนำมึงอีหลี กูบ่ได้รู้อีหยังนำพวกมึง สันดาน รู้แล้วจังสี่ เอฟ ซี หน้าโง่ตัวใดยังสิส่งให้มันแดกอยู่ก็ตามสบายเลยค่ะ ยามบ่เฮ็ดบ่ถูกใจมันก็สิถูกด่าถูกกลถูกด่าจังซี่ล่ะ ตามสบาย หน้าโง่ตัวใดจะส่งมันแดกต่อก็ส่งค่ะ ตามสบายค่ะ ถ่ายสูเจอด้วยเจ้าของพุ่นล่ะ แค่นี้ล่ะ ที่กูสิด่ามึง อีสัตว์ อีดอก